ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทเมืองปากเซนะครับ ที่ลาวเนี่ยโดยหลักๆแล้วจะขายน้ำมันอยู่สองตัวนะครับ คือหนึ่งก็คือดีเซล ตัวสีฟ้าที่อยู่ด้านบนนะครับ ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบ กีบนะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือน้ำมันเบนซินนะครับ เบนซินธรรมดา ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดสิบ กีบนะครับ
รถผมใช้เบนซิน น้ำมันเบนซินผมเติมเต็มถังนะครับ น้ำมันเบนซินราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดสิบ กีบนะครับ หารด้วยเรทหกห้าศูนย์นะครับ วันนี้ผมได้มาเรทหกร้อยห้าสิบ จะตกอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่สิบเก้า จะตกที่ สามสิบห้าบาทสี่สิบเก้า สตางค์นะครับ ถูกกว่าเมืองไทยประมาณ ประมาณ สาม บาทนะครับ ถูกกว่าเมืองไทยประมาณ สาม บาท ผมแนะนำนะครับ ถ้ามาเที่ยวฝั่งลาวนะครับ สำหรับรถยนต์ดีเซล ให้เติมมาจากฝั่งไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันเบนซิน ให้มาเติมที่ฝั่งลาวนะครับ น้ำมันเบนซินที่ลาวถูกกว่าเมืองไทย สาม บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับเรทที่คุณแลกได้มานะครับ ดังนั้นเพื่อนที่บอกว่าไปไปแลกเงินที่ในตลาดเจ็ดร้อยบ้างแปดร้อยบ้างอ่ะมันมันโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ยาก เป็นไปได้มันน้อยครับ เพราะว่าเงินกีบมันสามารถซื้อสินค้าได้นะครับ ถ้าไปแลกเรทที่สูงขนาดนั้นน่ะ แสดงว่าน้ำมันน่ะมันจะเหลือแค่ลิตรละยี่สิบกว่าบาทเองนะครับ ถ้าเรทอย่างนั้น อันนี้ผมได้เรทหกร้อยห้าสิบนะครับ ดูซิว่าเต็มถังจะเท่าไหร่ ปกติแล้วผมเติมประมาณ ถ้าเป็นที่เมืองไทยประมาณเกือบ สองพัน นะครับ อันนี้น้ำมันผมเหลืออยู่ อ่า หนึ่งในสี่นะครับ ดูซิว่าจะจ่ายไปเท่าไหร่ ถ้า หนึ่งพัน ก็คือ หกแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณพัน พันห้านะครับ ประมาณพันห้า หรืออาจจะไม่ถึง ก็ถ้าพันห้าก็น่าจะเกือบจะเกือบหนึ่งล้านนะครับ ดูซิว่าจะตกที่เท่าไหร่ ผมเติมน้ำมันเบนซินเต็มถังนะครับ ครับ น้ำมันที่ฝั่งเราจะมีแค่สองตัวนะครับ ปกตินะครับ ปกติจะมีสองตัว หนึ่งก็คือดีเซล สองคือเบนซินนะครับ จะไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยนี่ มีโซฮอล์เก้าหนึ่ง โซฮอล์เก้าห้า เบนซินธรรมดา เบนซินพิเศษนะครับ มีค่อนข้างจะจะเยอะหลากหลายนะครับ แต่ที่ฝั่งลาวหลักๆมีแค่นี้ แต่ว่าบางปั๊มจะมี มีอีกตัวหนึ่งก็คือเบนซินพิเศษนะครับ แต่ปกติทั่วๆไปแล้วก็คือน้ำมันดีเซล แล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับ จะมีแค่นั้นแหละหลักๆทั่วๆไปจะขายแค่สองชนิด ล้านสองหมื่นเหรอ อะไรวะ มันจะมันจะใบเนาะ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ มันจักใบวะน้อง ล้านหนึ่งนี่มันมันจักใบมันยี่สิบใบเนาะ ตัวนี้มันต้องยี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
หนึ่ง กับสองหมื่นเนาะ
สองหมื่นแม่น หกเจ็ด แปด เก้า สิบ